พวกเรา HPT
Happy Time
Happy Time
มา ถึงแล้วมณีจันทร์รีสอร์ทค่ะ วันนี้มาพักจันทบุรี ด้านในเป็นบริเวณล็อบบี้ที่เช็คอินนะคะ นี่โรงแรมเขากึ่งรีสอร์ท บรรยากาศเขาดีมากเลยนะ เขาอารมณ์แบบว่าน่าร่มรื่นนะ สวยไหมเพอร์ตี้ แล้วเขาบอกว่าสระว่ายน้ำใหญ่มาก
เอาตัวแบบ
โอ้โหสระว่ายน้ำเป็นไงลูก
แม่เอาบอกใจแบบไม่น้ำมา
เอามาให้อยู่แล้ว เราเล่นเย็นๆหน่อยดีกว่าไหม ไปดูทางนี้ไปดูทางนี้มาดูทางนี้เพอร์ตี้ นี่ไงเขาบอกว่าเรามาเก็บเงาะกินเองได้
ไอ้น้ำต่อแม่
ได้สิ
แล้วไม่มีน้ำป่าด้วยนะ
ไหนน้ำป่า เมื่อเช้าแม่เห็นแล้วน้ำป่าไหลหลากตรงนี้ฝนตก
แต่ว่ามันหล่นน้ำลอยไป นี่เราเห็นบัวไหมน้ำต้น
อ๋อ นี่คืออีกมุมหนึ่งนะคะ ที่เป็นรีสอร์ทของเราพักชั้น3นะคะ ก็จะขึ้นบันไดขึ้นไปชั้นบน ชั้น3นะคะ เขาไม่มีลิฟต์ใช่ไหมลูก ไม่มีลิฟต์นะไม่เห็นนะเขาก็เดินขึ้นบันได นี่คือชั้น3ขึ้นบันไดไปข้างบนนะ อ๋อ ห้องเราห้องแรกเลยนะเนี่ย ห้องพักเยอะมากเลยนะคะ
นะ
เราพักห้อง 305นะคะ
305
วิวหน้าห้องพักเราก็คือแบบ โอ้โห มันสดชื่นไปหมดโล่งโปร่งนะคะ แล้วก็มีนี่ทันเดอร์ไม่เห็นสนามเด็กเล่นอยู่ตรงนี้ด้วย
ไหม
แต่ว่าลูกจะเล่นได้หรือเปล่า เดี๋ยวแม่จะไปถามเขาว่าคิดขับอยู่ไหนด้วย โอเคนะคะ นี่เป็นเตียงห้อง อันนี้เขาเรียกว่าห้องอะไรหรอปะ ห้อง deluxe ใช่ไหมคะ เป็นห้อง deluxe นะคะ เตียงก็5ฟุต2เตียง แล้วเราเสริมเตียงด้วย วิวเราสวยมาก แล้วเขาก็จะมีโต๊ะรับแขกให้อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ มีทีวีนะคะ บริเวณด้านนอกก็จะเป็นแบบห้อง ตรงนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของหรือห้องอะไร ดูสิ อ๋อ เป็นตู้เสื้อผ้านะคะ ห้องใหญ่มากนะคะ ห้องใหญ่มาก โอ้ ห้องดีจังเลย เดี๋ยวขอดูห้องน้ำหน่อยได้ไหม ห้องน้ำก็จะเป็น อ๋อ เป็นอย่างนี้นะคะ ก็เป็น shower แล้วก็แยกโซนแห้งโซนเปียก
อันนี้ตัวเดินบ้านเหมือนที่เราชี้เลยอ่ะ
ใช่ เดี๋ยวลูกไปเปิดดูซิ เป็นตู้เสื้อผ้านะคะ ห้องใหญ่กว้างขวางดีนะคะ เราจะบอกว่าวิวด้านหน้าดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายวิวให้ดูตอนเช้าเนาะ ตอนนี้คือเราเข้ามาแล้วมันค่อนข้างจะมืดง่วงนอนแล้วนะคะ
ไม่ได้ตรวจแม่ ไม่ตรวจจะ
เนี่ยใช่
ไม่ได้ตรวจแม่
โอ้ย แล้วเขาก็มีมินิโอมีเงาะด้วยนี่แหละ เนี่ยอร่อยนะคะ อาหารต้อนรับนะคะ โอ้โหดีนะคะ ตู้เย็นเป็นยังไง มีน้ำให้เราไหม ทานได้ไหมป๊าป๊า
แม่ น้ำโค้ก
เดี๋ยวโทรถามเนาะโค้กสไปซ์ลิปตันลองโทรถามดูเนาะ
แม่มีอันนี้ด้วยอ่ะ
โอเคใช่
น้ำแป๊บซี่
มีมินิบาร์นะคะ ชากาแฟ ในห้องน้ำนะคะ gift set ของเขาน่ารักนะคะ มีสบู่มังคุดด้วย ว้าว คือแบบโอเคเลยอะ โอเค อุ้ยพัดลมอินดี้อ่ะ พัดลมดูเก๋มากเลยเนาะดูดิ
แบบ
<laughs> อันนี้โต๊ะทำงานนะลูกเนาะ มีป๊าป๊าจะได้นั่งทำงานด้วยนะคะ แล้วเขาบอกว่าอาหารของที่นี่แล้วก็คือแบบ เดี๋ยวเราต้องได้สั่งแน่นอนมีเมนูที่แบบว่าอยากกินมาก โอ้โห นะ เดี๋ยวเราต้องค่อยๆดูทีละอย่าง ระเบียงด้านนอกนะคะ วันนี้ฝนตกทั้งคืนเลย แล้วมันแบบชุ่มฉ่ำมากเลยนะคะ แล้วก็มีเก้าอี้2ตัวให้แบบนี้นะคะ แล้วก็ติดกับสวนเลยค่ะ โอ้โห คือได้ feel สดชื่นมากนะคะ ตื่นเช้าๆเดี๋ยวเราจะรอไปทานอาหารเช้ากันนะคะ โอ้โห ชอบเนาะบางทีแบบว่า แบบความสดชื่นนะคะ ติดสวน อันนี้คือเขาติดสวนนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายฝั่งหน้าประตูให้ดู อันนี้คือฝั่งระเบียงนะคะ โอ้มีน้ำตรงนั้นด้วยอะป๊า เหมือนน้ำป่าละ โอ้ย ฝนตกทั้งคืนค่ะ ตอนนี้นะคะ ที่จังหวัดจันทบุรีที่เรามาพักนะคะ
ไปห้องอาหาร
อาหารเช้านะคะ เขามีด้านในแล้วก็ด้านนอกตรงนี้ลูก ห้องอาหารวันนี้เป็นแบบอาราคาร์ทนะคะแล้วก็มีตรงส่วนกลางให้ตักนิดหน่อยนะคะ นี่เป็นข้าวต้มหมูนะคะ น่าทานมาก มีหลายอย่างนะคะ รู้สึกว่าอาหารที่นี่ครบครันนะคะ ขนมจีบซาลาเปาตรงนี้นะคะ ส่วนนี่ เขาว่าต้องทานนะคะ เป็นปลาท่องโกะนะคะ ที่จันทร์เท่านั้นที่จะมีน้ำจิ้ม เดี๋ยวเราก็จะหยิบไปด้วยนะคะ น้ำเต้าหู้ค่ะ ผลไม้นะคะ ไอศครีมด้วย นมน้ำอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นน้ำส้มนม ส่วนอาหารอาราคาร์ทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ วันนี้เราสั่งเป็นอาหารหลักของเขาด้วย
แม่
นี่ อันนี้คือเส้นจันทร์ผัดกุ้งนะคะ เป็นอาหารของจันทบุรี ลูกสาวบอกติ่มซำอร่อย เดี๋ยวเราดูของลูกด้วย ข้าวผัดหมูนะคะ เป็นแบบอาราคาร์ท โอ้โห มาร้อนๆเลยลูก ใครหิว ชุดอาหารเช้าของเด็กละกันนะคะน่ารัก จะไปเซ็นทรัลนะคะ ให้รถโรงแรมไปส่ง แต่ยังไม่รู้ว่าเป็นรถแบบไหน ได้คันนี้ค่ะ ไปส่งเซ็นทรัลได้ แล้วเราก็ถึงที่หมายนะคะ เซ็นทรัลจันทบุรีมาทำธุระ โรงแรมมีรถบริการให้นะคะ ดีจังเลยเนาะ โอเค Kids Club นะคะ Kids Club น่ารักน่ารักมีด้วยเหรอ ข้างนอกเป็นอะไร
ค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะ
อ๋อ ข้างนอกเป็นแบบ ข้างนอกไม่เล่นไม่ได้ฝนตกไม่ออกไป โอ้โห
นั่งเหรอพี่ก็ในนี้หน่อย
ของเล่นเขาก็มีเยอะแยะมากมายนะคะ ก็คือเดี๋ยวก็เอานั่งเล่นได้นะคะ ก็
มากเลย
เป็นแบบนี้ ตัวต่อเลโก้อันนู่นนี่นั่นไปแล้วเขา ให้พอนั่งเล่นได้นะคะ ตึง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  เนาะ
ก็ต้องขอจบการรีวิวที่มณีจันทร์รีสอร์ทจังหวัดจันทบุรีด้วยนะครับ อันนี้ช่อง
ที่พักสวยไหม
สวยครับ
ที่พักสวยเนาะไว้มีโอกาสเราค่อยกลับมาอีกนะคะ
ครับ
โอเค
วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับช่อง HPT HappyTime นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวติดตามให้เราได้ด้วยครับ